รายการนี้เหมาะกับអ្នកមនុស្សមើអាយុគ្រប់ប្រាំបីដណ្ដប់ឆ្នាំអាយុតិចជាងប្រាំបីដណ្ដប់ឆ្នាំควรបានรับคำแนะนำโปรดប្រើវិចារណញ្ញាណក្នុងការรับชมសូមជួយ
มื้อนี้เฮาสิไปไปปฏิบัติภารกิจอันใหญ่หลวงอันที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตเลย ไปคลอดเบบีครับ ไปคลอดเบบีแล้วฮอดมือแล้วเอาไปสู้
ไป
เจอกันเจอกัน
เอา
ถึงแล้วโรงพยาบาลปริ้นอุบลเขาได้เอารถมารับแล้ว ไปน้องฉลามนะครับพ่อกับแม่รอแล้วพรุ่งนี้เจอกันครับลูก ครับผมตอนนี้ผมก็ได้อยู่หน้าห้องคลอดแล้วนะครับกี่กำลังคลอดครับกำลัง ทำการผ่าตัด เดี๋ยวผ่าตัดแล้วเดี๋ยวผมสิได้เข้าไป ว่าให้จะลำบาก
โอ้สวย
สวย เก้าโมงเก้านาทีครับ ขอบคุณครับ สิบเก้าวินาที กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนกิ๊กทุกท่านมื้อนี้ครับผมกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม <laughs> ในรายการเรื่องของลอดทางช่องลอดออนเดอะร็อคคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้เขาสิไปไปใส่ไปปฏิบัติภารกิจอันใหญ่หลวงอันที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตเลยก็คือไปอ่าไปคลอดเบบีครับไปคลอดเบบีแล้วฮอดมือแล้ววันนี้ก็วันที่สี่พฤศจิกายนสองห้าหกห้านะครับผมก็สิทำการไปแอดมิดนะครับในคืนนี้เพื่อที่จะไปคลอดในวันพรุ่งนี้เช้านะครับผมเอาวันนี้ก็สิได้ไปเดินทางไปก่อนไปสองคนนะครับผมเอาก็สิฝากเอ่อเดม่อนคาว <laughs> ไม่ใช่แผ่นบึบเลย
ครับผม
ดูแลบ้านเด้อมึงดูแลบ้านเด้อเอ่อเดม่อนคาวกับเดอะซูกเด้อดูแลบ้านนะเว้ยจะไปเอาเอารับมือน้ำมาก่อน
อะไร เย
เดี๋ยวกูไปเอามือน้ำมาก่อน
้ เฮ้ยเกิดเสาหานำเลย
เออเสาหา
แมนเกิดเสาหานำวันดีเลยวันวันดีเลย
ใช่ใช่วันนี้วันที่สี่จะคลอดวันเสาร์ที่ห้าพฤศจิกายนเอาไปสู้
ไป
เจอกันเจอกัน
เอา
เอ้ย นี่เขาก็ถึงเอ่อคลินิกนะครับเนาะ <laughs> กำลังคว่ำถนนครับไปที่รักเดี๋ยวเขาพาเธอคว่ำเอง
มอไซค์
โอ้ยมันจะซนดักถึงแล้วที่รักเราถึงแล้วคลินิกหมอพงศรที่เรามาฝากไว้นะครับ
ยับจับ
ถึงแล้วบ๊ายบายเลขที่ออก
ห้าม
เสร็จเป็นที่ร้อยเรียบเรียบร้อยคิวสุดท้ายพอดีเป๊ะ <laughs> ลูกเท่าไหร่นะ ลูกหนักเท่าไหร่
สาม
สามพันสองร้อยกรัม หรือว่าสามกิโลสอง
เขาบอกว่าประมาณนั้น
ก็ประมาณโดยประมาณโดยการอัลตราซาวด์นะพี่น้อง นี่สิคลอดแล้วมืออื่นเอ้ยตื่นเต้นจังเลย ไปเดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตไปหากินข้าวก่อน
แต่ว่าโรงพยาบาลตามละ
แต่ว่าโรงพยาบาลตามแล้วโรงพยาบาลตามหนักเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิเข้าไปโรงพยาบาลครับ ขอบคุณคุณหมอพงศรที่ดูแลเป็นอย่างดีครับ นี่แหละครับ กองทัพต้องเดินด้วยขา
ท้อง
ท้อง <laughs> บ่มีขาสิเดินยังไงเนาะมาแล้ว ชุดรวมชุดรวม แล้วก็ตับหวาน
จับแบบจุก
แล้วก็ ยอหมูยำยำหมูยอก็จะเอ้าเราไปกินกันเลย น่า
ๆเอาไหม
เอาใส่ใส่เฝ้ากินเฝ้า คุณหมอตามแล้วครับ โอ้เนี่ย อุ๊ย
มันยังไม่ตาย
ไม่เอา มันยังไม่ตายอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อ แล้วก็ในส่วนของตับ
อ่ะพอแล้วนะ
ทาดามเอาเราปกหน้าเฉยมาอาจารย์เธอมา
ว่าตอแหลมากเลย
<laughs> อาจารย์เธอมาที่ละอันนี้อาจารย์เขา อันนี้ก็จานเขาของเขานะ อ่ะของเธอแบ่งให้ ว้าย ตะเกียบยี่ห้อยังวะคือมันเลยวะ เอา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 
แฟนที่ดี
มาพี่น้อง สำหรับบ่าวเหิน บ่บ่หลายมาเบิด <laughs> ไอเหินก็มาเขา เอฟ ซี เลยอะไรไอเหินบ่หลายพี่น้องอ่ะ ยัดพี่น้อง น้ำจิ้มเขาเจ้าแซ่บว่ะอันนี้น้ำจิ้มขม เฮ้ยแซ่บว่ะ พี่น้องอุบลน่ะสิฮู้อยู่ดอกว่าอยู่ทางใดชิมเบิ่ง อันนี้ขมเนาะอันนี้สิเป็นไง น้ำจิ้มหวาน
มาเลยเหรอ
หวานเปรี้ยวน้ำจิ้มมะขาม แซ่บ น้ำจิ้มแซ่บ Very good ฮอดแล้วฮอดแล้ว
โอ้คุณหมอ มาโรงพยาบาลใช่ไหม <laughs> อยากเขามาเซลมาโรงพยาบาล เสียงหัว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาหอดแล้วตัวนี้
เดินทางมาไกล
มีอาการยังไงไหมครับไม่มีเนาะ
ว่าครับ ปกติ
ปกตินะครับ
ใช่ มาถึงแล้วโรงพยาบาลปริ้นอุบลจากโมงอะไรเธอ
สี่ทุ่ม
บอกเขาว่าจะทุบ
สอง
ครับ เธอเขาจะเอารถมารับเธอ
เอีย มาเลยครับนั่งเลยครับ
ไป ครับผม อันนี้ไปใส่ก่อนครับ
ไป อี อาร์ ก่อนครับ
อืมยานี่คือยังไง
อี อาร์ เพิ่นสิเปิดเส้นเปิดหยังก่อนทีนะครับ
อ๋อ
เป็นเปิด ไอ วี ก่อน
อ๋อโอเคโอเคครับ ว้าวน้องฉลามนะครับมีหอดอันนี้นี่น่ารักมากเลยโรงพยาบาลปิ้นน่ารักมากเลยรู้ได้ยังไงเนี่ยรู้ได้ยังไงนี่ <laughs> ไปส่องเฟซปะ นี่ดูน่ารักมากสีฟ้าทั้งห้องเลย
เขาทำไมทำทันวะ
ไม่รู้เดี๋ยวพาดูห้องครับ เชฟ ว้าว นี่คือเอ่อห้องน้ำที่กว้าง ขวางมากๆใหญ่มากเลยครับใหญ่มาก อันนี้ก็ จะเป็นโซนห้องรับแขกนะครับ สามารถรับแขกได้เยอะ วี พี ชั้นหก อันนี้เอ้ามีอันนี้ด้วย
เสียงเป็นอะไรก่อน
<laughs> ไม่ตื่นเต้นมีทุกที่เลย ไปครับ นี่ครับห้องก็ประมาณนี้นะครับใหญ่เติบใหญ่มากๆซุปเปอร์ วี พี ขอบคุณครับ ขอบคุณโรงพยาบาลปินครับกะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อนเอาเหี่ยเอาแหงก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้มามีต้องไปลุย ลุย เอาลูก สู่เขาพ่อกับแม่ สู่อยู่ <laughs> พ่อกับแม่รอแล้ว พรุ่งนี้เจอกันครับลูก อ่ะเดี๋ยวไปปิดไฟยักบาทกัน ปิดไฟ ค่อยเปิดไฟห้องน้ำไว้นะ ปรับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ห้าพฤศจิกายน หรือว่าวันเสาร์ห้าหรืออีกวันหนึ่งเลยที่สำคัญที่สุดในชีวิตผมก็คือ วันเกิดน้องฉลามน้อยนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็กำลังเตรียมตัวไปทำการบล็อกหลังเพื่อทำการผ่าคลอดในเวลา เก้าโมงเก้านาทีนะครับ ฉลามน้อยจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนั้นก็รอติดตามตอนต่อไปนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานำแน่เด้อ คุณแม่นอนอยู่ นะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย ไปแล้ว สู้ๆครับ ไปแล้วเตรียมตัวออกเดินทางได้
สัปเหร่อ
<laughs> ครับผมตอนนี้ผมก็ได้อยู่หน้าห้องคลอดแล้วนะครับ กี่กำลังคลอดครับ กำลัง ทำการผ่าตัดเดี๋ยวผ่าตัดแล้วเดี๋ยวผมสิได้เข้าไป ครับผม เข้าไปแล้ว ตื่นเต้นมาก นั่งนั่งนี่นะครับ นั่งนี่นะครับพระเอก ตื่นเต้นนะ
ใส่แล้วทำไมถึงดูหน่อย
อ่า
เอาขึ้นมาเอาฝั่งนี้ขึ้นมา
ฮะ
เอาให้มันตรงๆอ่ะ
ตรงตรงเจ็บไหม
ไม่เอาฝั่งนี้ขึ้นมาฝั่ง
ข้างไหน
ฝั่งขวา
เอาขึ้นเหรอ
เออขึ้นมา
เจ็บไหม ไม่เจ็บเลยใช่ไหม
หายใจ
ถอดไหม ถอดแมสไหม ว่าหายใจลำบาก
กลัวไม่สวย
สวย
เอาพอละพอละพอละจะออกแล้ว
เก้าโมงเก้านาทีครับ ขอบคุณครับ สิบเก้าวินาที
โอ้สิบเก้าวิได้นะครับ
รู้สึกไหมครับ ฮะ
อืมทำไมเสียงดีจัง
อะไรนะ ร้องเก่งมาก คือ
เอาดูแลตัวจริงได้ไหมดูแลตัวจริงไหม เอาเลยนะครับ
ขอบคุณคุณหมอครับ
อ่าดูแลตัวจริงครับ
ร้องเก่งมากเลยเธอ ลูกร้องเก่งมากเลย รอครับรอครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณหมอทุกท่านเลยนะครับ คุณแม่
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดดูที่ถ่ายพ่อแม่ลูกกันรอก่อนรอก่อน
ครับ ลูกเขาร้องอยู่ตรงนู้น ไปลูก โอ้ เสียงดีครับเสียงดี เสียงดีครับ มาแล้วฉลามน้อย รู้ไหมหนักเท่าไหร่
สามโลสาม
ฮะ อะไรนะ
สามโล
สาม สองเจ็ดห้า
คุณหมอคุณหมอร้องคุณหมอร้องเสียงหลงเลยว่า คุณหมอเก่งไหม คุณหมอเก่งไหมคุณแม่คุณหมอคุณหมอบอกน้ำหนักตรงด้วย
สามสองเจ็ดห้าน้ำหนักเกือบสามเกือบสามสาม โตมาก สูงห้าสิบเซน เห็นยัง นอน ล่ะ เห็นไหม ดูใกล้ๆเถอะ ห้าสิบเซน ตัวยาวมาก ไม่ลูกผมเนาะ ที่เด็ดดิ เอาครับ ไม่ร้องจะร้องเพลงไง ซื้อ ขอบคุณครับ ไป กลับเข้าห้องครับ เอาแล้ว โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวให้กี่พักผ่อนจักหน่อยกันนะครับเนาะเดี๋ยวลูกมาเดี๋ยวผมให้รอดู ว่าเป็นยังไง โอเคครับ
มามาไปให้คุณแม่ดูหน่อยแป๊บหนึ่ง
ว้าว อันนี้กับ ไม่ตัวนี้ว้าวเพิ่งเกิดวันนี้เหมือนกันนี่นะน้องโยเนีย
คุณพ่ออุ้มไหม
ว้ายราคา <laughs> ไม่กาเลย
มาลอง ต้องลองเดี๋ยวกลับไปก็
พี่ผมฝากไง
เอาเอา
แต่ว่าอาจจะต้องลอง คุณแม่ถนัดใช้มือข้างไหน
ไม่
ข้างนี้ใช่ไหม
ครับผม
สามนิ้วหรือว่าสองนิ้วก็ได้มืออีกข้างไม่ถนัดคุณแม่ประคองเต้าขึ้นมา
เออ
อ่ะลองนวด อ่ะใช่สามนิ้ววนลง ถ้ารู้สึกว่าตรงไหนมันแข็งแข็งตึงๆแสดงว่าตรงบริเวณนั้นอ่ะมันมีน้ำมันค้างอยู่เยอะคุณแม่ก็นวดจนกว่าเต้ามันจะนุ่ม
เป็นยัง เอายิ้มสิ
ใช่
เป็นไร
จำเสียงคุณพ่อได้ไหมลูก
อะไรครับ ว้าว ว้าว
อย่าทำปากแบบนี้สิ
อย่า มันก็มันเป็นแบบนี้นะลูกเนาะใช่ไหม มันเป็นแบบนี้เนาะใครจะไปอยากทำแล้วมันเป็นแบบนี้เอง
คือ อัน
อ๋อทำไมอยู่กับมามีอยู่ดีจังเลยเธอทำไมอยู่กับเขาร้องเพลงอย่างเดียวเลย
อืมอืม
ว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว ว้าว ว้าวว้าว แล้วหัวหน้าค่ายผมมาแล้ว ตอนนี้นะครับหัวหน้าค่ายของเราก็กำลังทดสอบ เป็นว่า
เป็นบ่เนาะบาดนี้ห่างหายมาโดนนะ ห่างหายมาโดน ตื่นเต้นบ่ ห่างหายมาโดนแล้วแม่ลูก อืม อืม เป็นยังลูกหืม ครับผม บ่ได้อยากนมบ่แม่เกี่ยวนมให้ลูกกินเด้อแม่นว่า บ่ต้องกินนมขวดเด้อลูก <laughs> มันประหยัดเงินดี
สวัสดี สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีเช้าที่สดใสของวันที่แปดพฤศจิกา สวัสดีครับ เอ่อวันนี้ว้าว วันนี้ปั๊มนมได้เป็นวันแรกนะครับผมเป็นมื้อแรกเลยที่ลูกจะได้กินนมคลอดมาสามมื้อละปั๊มได้โอ้หลายเติบอยู่ครับเยอะอยู่ว่าท่านคุณหมอป่ะ
บูบี้บูบี้แม่บูบี้แม่
<laughs> โอเค เราส่งมอบของรางวัลครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
รางวัลน้องฉลาม สามสี่สี่
สามซีซี วันแรกลูกได้กินสามซีซีถือว่าสุดยอดมาก
บูบี้เก่งมาก ไปอาบน้ำเลยคุณพ่อ
ว้า ฮะ
คุณหมอบอกว่า คุณแม่เลี้ยงลูกทุกให้นมทุกสามชั่วโมงแล้ว คนอาบน้ำต้องเป็นคุณพ่อนะ
เอ่อ ลูกหนาวครับ
อาบน้ำได้แล้ว เขามาแล้วกันตลาดมาถ่ายรูปแล้ว
ว้าว ไปลูกไปอาบแล้ว
จะพูดอะไรนะ
ว้าวได้อาบน้ำแต่เช้าจังเลย
เช้าไหนสิบโมงครึ่งแล้ว
อ๋อ พ่อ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 ตื่นเก้าโมง
เขานอนเรียนเก้าโมง
อ่า
สิบโมงครึ่งการตลาดมาพร้อมแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูป
อ่าพ่อทำงานดึกลูก
เออพ่อทำงานดึกพ่อ
นี่เฮ้ยเฮ้ย วันนี้พ่อจะอาบให้ลูก
อ๋อ สีฟ้ากับสีน้ำตาล
ตื่นเต้นจังเลย
อยากดูไหนบอกไปด้วย
ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคลูกที่ลูกพูดมาก็มีเหตุผลเหมือนกันนะเนี่ย อย่าอย่าตึงลูกอย่าตึงโอเค ไอ้ลูกผมง่วงนอนไม่อยากอาบน้ำครับคุณหมอ
อืม
<laughs>
โอเค ถ้าใช้ฟองน้ำถ้าใช้ฟองน้ำใช้ฟองน้ำนะ
จำเสียงได้
ค่ะ คืออาบน้ำกันนั่นแหละพ่อเออ
ครับผม เดี๋ยวพ่อกาดน้ำให้นะลูก เดี๋ยวปากเราเอาไปตากแดดนะตอนนี้
โอ้ถูถูตูดด้วย
เรือดากดำ
ถูตูดถูตูด ล้วงเข้าไปตรงซอกขาอะไรเงี้ยค่ะเลยแล้วเราก็ ตุ่มใส่เลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จะนอนลงเลยครับ โอเคครับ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 ไม่ร้องแล้วลูกไม่ร้องนะครับโอเคโอเค
เสร็จแล้วครับ
นวดนวดนวดผ่อนคลายหน่อยเนาะ ว้าย
ขอบคุณครับลูกที่ให้ความร่วมมือกับป๊าป๊า ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับลูกครับ ว้าวได้ใส่ชุด ชุดใส่ยากซะด้วย ว้าว ชอบไหม
อืม เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว อื
สนุกด้วยนั่น
ม โอ
อ๋อ้
ไม่ได้ว่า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 
พอรอเลยเลยโอ้โห
เอาพ่อเปียกออกก่อนนะ
แต่งผมกันลูก
เราจะเอาทรงอะไรดี
ส่ง เมื่อวาน
ทรงเมื่อวานใช่ไหม
นี่ มาฮอปแล้วบักหลาก็เลยส่งมาฮอปแต่ว่า
โอ
โอ้ขอโทษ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 
้
ว้าว ว้าวว้าว สาวขี่ฟีโน่แดง ใช่ นอนฟังป้าป้าป่ะ โอเค ว้าวไปทำอะไรครับเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับว้าวได้ถ่ายแบบตะหน่อยถ่ายลูก
เป็นดาราแต่น้อย
ฮ่า
จะหลับแล้วนะถึงเวลาจะนอนแล้วนะ เดี๋ยวฉลามมาทางนี้เนี่ย
เอ๋ ทำอะไร นอนอยู่เฉยๆก่อนลูก ตึงตึง นี่มันไดโนเสาร์
นี่มันอะไรเนี่ยนี่มันอะไรเนี่ย นี่มันอะไร
นี่มันไดโนเสาร์
นี่หนูเอามือมาวางตรงนี้
ทำอะไรไดโนเสาร์กำลังจะนอน
เนี่ยอ่า
ว้าย บืนไดโนเสาร์บืน
ไดโนเสาร์หนาว ไดโนเสาร์หนาวนะไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ในสนาม
ไม่หรอกไม่ชอบพักผ่อนแล้วเนี่ย สบายนะ อุ้ยหล่อจังเลย หล่อจังเลยครับ หล่อจังเลยครับเอาอีกนิดนึงเห็นหางค่ะเห็นหางไดโนเสาร์ไหมครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการดูแลครับ การดูแลเป็นอย่างดี น่ารักมากเลย ลาแล้วบ๊ายบาย ลาแล้วโรงพยาบาลปิ้นเราก็มี น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้บุคลากรทางโรงพยาบาลที่ได้ดูแล ห้องเป็นอย่างดี เวลาเก็บของในห้องน้ำแล้วใช่ไหม ไป บ๊ายบายบ๊ายบายห้องปลาฉลาม สวัสดีครับกลับแล้วนะของฝากเล็กๆน้อยๆให้คุณพี่บอดหกครับผม ครับไม่เป็นไรครับ ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ข้อสิ
ฮัลโหล ครับกลับแล้วนะครับของฝากเล็กๆน้อยๆให้ทีมงานแม่บ้านหน่อยนะครับผม ครับผมครับ ครับบ๊ายบายครับผม ฮัลโหล มาแล้ว มารับตัว คนน้อย เด็กทารกน้อย ว้าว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  โอ้คือได้ปลาตัวใหญ่แท้ลูก เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นของฝากเล็กๆน้อยๆน้ำใจให้ทีมงานแม่บ้าน แม่บ้านเด็กน้อยแม่นมเออเอาผิด ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ดูแลลูกผมเป็นอย่างดีเลยนะครับ
ง่ายๆนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม บ๊ายบายเดี๋ยวมาเล่นด้วยใหม่ครับ แม่ กำลังเดินทางนะครับเอาคนน้อยไปศรีสะเกษนะครับ ครับผมกับเซตเป็นที่เรียบร้อยครับผมกับตอนนี้กำลังสีเดินทางกลับจังหวัดศรีสะเกษก่อนนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมบุคลากรทุกคนทุกท่านที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับผมโรงพยาบาลปริ้นอุบลราชธานีนะครับผม บริการทุกระดับประทับใจนะครับผมคือว่าละโรงพยาบาลปริ้นอุบลนี่บ่แม่นแค่โรงพยาบาลแต่คือจังครอบครัวนะครับผมคือจังพี่คือจังน้องเบิ่งเอากันดูแลกันซอยกันนะครับผมแล้วก็ให้เกิดมาเป็นเจ้าฉลามน้อยได้นะครับผมก็ขอขอบคุณครับผมปลาบปลื้มมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้วิดีโอนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็สิได้เดินทางกลับแล้วว้าบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวกลับมาหาใหม่นะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ทุกคนสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนเลยลูก ขอโทษทีนะครับผมหลับแล้วครับ บ๊ายบายขอบคุณครับ